ตอนนี้ผม
กองนี้
เอ้ย ขึ้นกองนี้ บิดไป บิดไป ถอยหลัง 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 ถอยหลัง
โอ้ย ผมนึกว่า
เออ ไป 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 เดินหน้าไป เดินหน้าไป ไปเลย ไปเลย โอ้ มัวแต่มองหลัง ไม่ได้มองทางหน้า กันเลย งานเกือบเข้าอ้ายป๊อบเลย เอาผ่าน เอาใบด้านหน้าดันไปก่อน เป็นก้อนเนาะ มันเป็นก้อนเนี่ย มันใหญ่ไปแล้วเนี่ย โอ้ เกือบแล้วท่านผู้ชม ช่างป๊อบ มัวแต่มองข้างหลัง ไม่ได้มองหน้า เกือบคว่ำ